สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ The Divine Soul เก้าเก้าเก้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรักสำหรับชาวราศีกรกฎหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับการอ่านดวงอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ General Reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมดขอให้เราฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงบ้างการงานการเงินความรัก กรกฎ สองถ้วย หกไม้นะคะ ว้าว สิบเหรียญ อัศวินเหรียญ ราชินีไม้เท้า Queen of Swords ราชินีดาบ Justice Temperance สามดาบ สองดาบนะคะ อ่ะ ยังไงนะคะ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีกรกฎลัคนากรกฎมีอะไรที่โดดเด่น โดดเด่นใน ตัวของ Justice นะคะทุกคน ระเบียบแบบแผนกฎระเบียบกฎหมายกฎเกณฑ์ การตัดสินใจ ถ้าคุณกำลังตัดสินใจอะไรที่ มันสำคัญนะคะ ขอให้คุณใจเย็นๆ แล้วก็ใช้เหตุ และผลให้มาก ขอให้กลับมาทบทวนใหม่อีกรอบหนึ่ง หาข้อมูลใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวเอกสารกฎหมาย สัญญา ก็เป็นไปได้นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับในส่วนของราชการ เนี่ย ดังนั้นทำอะไรให้มีสตินะคะ ใจเย็นๆ จะเซ็นสัญญาอะไรตรวจสอบให้มันถี่ถ้วนนะคะ หรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มราชการอย่างเช่นบางอย่างมันถึงเวลาจะต้องต่อทะเบียนแล้ว หรือต้องยื่นภาษีอะไรใดๆก็จัดการให้เรียบร้อยนะคะ ไม่มีอะไรตั้งสติใช้สติ แล้วก็ทำตัวเองให้อยู่ให้ถูกต้องตามกฎหมายเข้าไว้นะคะ มันมีในเรื่องของกฎระเบียบ ใบนี้จะมาเตือนในเรื่องของการใช้เหตุและผลทำอะไรอย่าวู่วามนะคะ ให้ละเอียดรอบคอบ Temperance มาในเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเดินทางไกล บางคนมีโอกาสเดินทางไกลนะคะ เดินทางไกลไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าไปต่างจังหวัดก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะหรือว่าเป็นช่วงจังหวะของการโยกย้าย โยกย้ายเปลี่ยนแปลงย้ายงานก็ได้นะคะ หรือว่า อืม ถ้าบางคนทำงานเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันต้องเดินทางบ่อยๆ ก็เดินทางบ่อยขึ้นเนาะ หรือบางคนมีการไปเปิดสาขาอีกที่หนึ่งก็เป็นไปได้นะคะ อ่า แล้วก็ เป็นช่วงจังหวะที่ แม่หมอมองว่าคุณเดินทางบ่อยเนี่ยเดินทางบ่อยชีวิตมีการปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนโดยความตั้งใจจากเรานะคะไม่ใช่โชคชะตาหรือบางทีนะอาจจะเป็น หัวหน้าหรือเปล่าหรือบางอย่างที่มีการพยายามควบคุมปรับเปลี่ยนคุณก็ได้นะคะ แต่หลักๆมันเหมือนคือถ้าถ้าเราเป็นผู้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนปรับปรุงมัน จะไม่มีใครมา สั่งการเราได้เพราะใครจะเป็นคนถือแก้วสองใบนี้นะคะเลือกเอา ถ้าเราไม่เปลี่ยน เราเองเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดดวงชะตาเราเองหรือปรับเปลี่ยนดวงชะตาเราเองจะมีคนเข้ามา จัดการเราจะมีคนเข้ามาเปลี่ยนเรานะคะดังนั้นเลือกเอานะอยากไปทางไหน อ่ะทีนี้มาดูซิตัวตนเป็นยังไง ตัวตนนะ เป็นสองถ้วยมีความเห็นอกเห็นใจ มีความรักมีความเมตตาว้าวคิดถึงในเรื่องของความรักคิดถึงในเรื่องของคู่มากขึ้นหรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีความรักก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณใจดีนะให้มีความจริงใจให้กับผู้คนมีการสนับสนุน บางทีเราพอเห็นใบนี้มันเหมือนแบบบางทีเรามองโลกลาเวนเดอร์เกินไปอะ กรกฎอะ เราจริงใจให้กับผู้คนแต่ไม่รู้ผู้คนเขาจริงใจเราหรือเปล่า นะคะดังนั้นหลายๆอย่างค่อยๆดู อย่าเพิ่งไปตัดสินใจจากใครบางคนบางเรื่องต้องใช้เซนส์ด้วยนะ สองดาบเนี่ยเซนส์ของคุณน่ะ ไม่ใช่ความใจดีของคุณนะเซนส์ของคุณจะช่วยให้คุณเอาตัวรอดได้ด้วย อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานนะการงานเป็นยังไงการงาน บางคนทำในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะหรือว่าทำในตัวของโซเชียลค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะนอนดึกก็ได้คุณอาจจะทำสิ่งเหล่านั้นเยอะขึ้นนะคะในตัวของโซเชียลหรือการติดต่อสื่อสาร แล้วก็กรกฎบางคนน่ะกำลังลังเลโลเลอยู่กำลังตัดสินใจนะคะที่จะเปลี่ยนงานหรือลาออกย้ายงานได้หมดเลยนะคะคุณมีอะไรที่ลังเลอยู่แล้วทีนี้เกี่ยวกับการทำงานในเดือนนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูด กับคนที่ทำงานด้วยกันนะคะหรือเวลาเราทำงานอะไรใดๆนะคะติดต่อสื่อสารขอให้พูดให้ชัดเจนให้มันเคลียร์ บางอย่างที่มันอยู่ในใจของเรา พูดออกมาก็ได้นะคะแต่ต้องเรียบเรียงในเรื่องของคำพูดให้ดีๆอย่าพูดขวัญผ่าซากอย่าพูดเพื่อเอาชนะอย่าพูดแล้วมันทำร้ายจิตใจคนอื่นขอให้พยายามพูดให้มันเคลียร์ มันมีแนวโน้มของการสื่อสารที่ผิดพลาดเกิดขึ้นได้ด้วยแล้วมันก็อาจจะเป็นปัญหาที่ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันช่วงจังหวะนี้ต้องใช้เซนส์ด้วยนะเพื่อนๆมันมีแนวโน้มของใครบางคนอาจผิดสัญญานะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับตัวกฎหมายละ ผิดสัญญาคำคำพูดไม่เป็นคำพูดหรือบอกรับปากไว้ไม่เป็นไปตามนั้นนะคะที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงาน ที่เราทำซึ่งบางทีมันก็กระทบในเรื่องของการเงิน อืม ให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ เราอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ในที่ทำงานน่ะ หรือบางทีน่ะคำพูดที่ไม่ชัดเจน หรือคำพูดที่รุนแรง มันอาจจะทำให้งานของคุณน่ะไม่สำเร็จไม่เป็นไปดังใจ แล้วมันจะไม่ได้ข้อสรุปที่ดีด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ช่วงนี้นะ ถ้าใครที่รองานใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ไปสมัครงานอะไรไว้ มีโอกาสที่จะได้งาน ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณค่าเนาะ หรือเขาเรียกสัมภาษณ์งาน มีโอกาสได้ขึ้นแท่นได้งานนะคะ ได้งานในตำแหน่งที่ดีด้วยแหละ ได้ไปเป็นหัวหน้าคน เป็นเจ้าคนนายคน คุณเป็นคนที่มีฝีมือนะคะ ดูสิ ราชินีไม้นะคะ ต่อให้เราเป็นผู้ชายก็เหมือนกันนะ งานบางอย่างมันก็จะเป็นลักษณะของการใช้ศาสตร์ใช้ศิลป์ ใช้ในความละมุนของผู้หญิงความละเอียดอ่อนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย งานแน่นอนคุณเป็นที่ประจักษ์นะคะ ฝีไม้ลายมือของคุณ คุณทำมันได้ตรงเป้าตามยอด คุณมียศมีตำแหน่งที่คอยเป็น back support คุณ แต่ทุกอย่างนะมันขึ้นอยู่กับกฎระเบียบและข้อกฎหมาย คือบางทีเราอาจจะไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคำพูดในที่ทำงานหรือในการดีลงาน แต่ทีเนี้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องระวังนะเพื่อนๆ เขาอาจจะโกงหรือเปล่านะคะ สัญญาไม่เป็นสัญญาความสำเร็จของคุณมันถูกหั่นเป็นสามนะคะ ไม่เป็นไปตามนั้น ไม่ถูกใจไม่พอใจไม่ได้ดังใจ ซึ่งมันมี justice มาทำไมให้ระวัง มันอาจจะเป็นคดีความเนาะ แต่คือให้ระวังหมายถึงว่าให้ระมัดระวังตัวเราให้ดีๆ ไม่ให้ไปเสียหายนะคะ ไม่ให้ไปหลง หลงกลเขาอะ บางอย่างคุณต้องใช้เซนส์นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย แบบนี้เข้ามาหลอกแล้ว คุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเข้ามาหลอกแล้ว คุณไม่ต้องคุยแล้วนะคะ ถ้าอะไรใหม่ๆ มาจากคนนอกที่ติดต่อเข้ามา ถ้าเซนส์คุณจับได้ว่าเข้ามาหลอกแล้ว ให้คุณตัดการสื่อสารนั้นไปซะนะคะ ไม่ต้องไปคุย เพราะถ้าคุณคุยปุ๊บ คุณจะเริ่มใช้เหตุและผล เข้ามาถมช่วย เขาก็จะชักแม่น้ำทั้งแปดทั้งเก้านะ มาชักจูงคุณนะคะ อืม ดังนั้นทำอะไรใช้สติเยอะๆนะคะ ช่วงจังหวะนี้ มันเป็นช่วงการเปลี่ยนถ่ายด้วยแหละบางทีอ่ะ คุณไปในจุดที่คุณไม่รู้นะคะ คุณก็อาจจะเชื่อเขาก็ได้ ทีนี้ในส่วนของคนที่มีการโยกย้ายเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าเนี่ยต่างประเทศนั่นแหละนะคะ ก็ต้องดูว่าเข้าแบบถูกต้องหรือเปล่า ถูกกฎหมายหรือเปล่า มันมีโอกาสที่จะโดนจับได้ด้วยเนาะ เออ อาจจะโดนตม.กักไว้นะคะ หรือว่าอะไรเขาตรวจสอบแล้วมันเจอนะคะ ดังนั้นดูให้มันถี่ถ้วน หรือบางทีอะในเรื่องของเอกสารก่อนที่เราจะบินไปเนี่ย มันอาจจะยังไม่สำเร็จก็ได้นะทุกคน เออ มันติดขัดอยู่นะคะ ดังนั้นก็อาจจะต้องแก้ไขกันนะ อ่ะ ถี่ถ้วนนิดนึงเนาะ ต่อมามาในเรื่องของการเงินการเงินเป็นยังไงนะคะบางคนอาจจะได้เงินจากการเกษียณก็ได้หรือเงินอะไรที่เราลงทุนไปก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เงินทองเนี่ยได้ เป็นตามเป้า ได้ตามเป้าของเราได้ค่าตำแหน่งเพิ่มด้วย เงินทองคึกคักนะคะเป็นช่วงจังหวะสิบเหรียญเข้าสู่โหมดเงินทองคึกคักบางคน มีเงินมีทองเอาไปซื้อบ้านซื้อรถได้ด้วยหรือว่าไปเปิดเครดิตไปดาวรถดาวบ้านได้หมดเลยหรือบางคนทำเกี่ยวข้องกับกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ได้ด้วยนะคะมีการตกลงในเรื่องของการเซ็นสัญญาซื้อขายได้ด้วยแต่ต้องระวังนะต้องตรวจสอบให้ดีๆว่าสัญญาซื้อขายเหล่านั้นมันเป็นธรรมหรือเปล่าโดยเฉพาะกับเรานะคะมันมันไม่ได้หมายความว่า คุณจะไปเอาเปรียบเขานะคะแต่มันหมายถึงว่าคุณกำลังจะโดนใครบางคนเอาเปรียบในสัญญาที่มันไม่เป็นธรรม หรือว่าถ้าเราเหมือนไปทำงาน รับจ็อบอะไรใดๆเกี่ยวข้องกับเงินทองจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบในเรื่องของ สัญญาเหล่านั้นนะคะหรือบางทีมันไม่ได้มีสัญญาหรอกมันเป็นคำพูดลอยๆกันและกันตกลงเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจหรือส่วนแบ่งมันไม่ควรเป็นแบบนั้นมันควรจะมีหนังสือสัญญาอะไรให้ชัดเจนนะคะเพื่อที่จะเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นเราสามารถที่จะฟ้องร้องเรียกร้องได้หรือบางทีอะอย่างน้อยๆมันก็มีไว้ขู่เขานะคะว่าเฮ้ยถ้าอยู่ผิดสัญญาไม่เป็นไปตามเนี้ยเราสามารถที่จะเอาความได้นะในเรื่องของกฎหมายนะคะ อ่ะ ต่อมามาที่ในเรื่องของความรักความรักราศีกรกฎเป็นยังไงนะคะเริ่มต้นที่คนมีแฟนคนมีแฟนเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ทั้งสองคนต่างใจเย็นขึ้นใช้สติใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะ อ่าค่อยๆใจเย็นๆนะคะถ้าที่ผ่านมาบูล้างผ่านกันพอสมควรนะช่วงจังหวะนี้ใช้สติมากยิ่งขึ้น หรือบางคนเนี่ยก่อนหน้านี้ท้าเลิกกันนะคะรอจะไปเซ็นใบหย่ากันเนี่ย นะคะช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่นิ่งนิ่งทั้งสองคนนะคะค่อยๆใจเย็นๆบูตตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งทั้งสองคนเพราะว่ายังมีความรักที่มีให้กันอยู่นะมันมีสองถ้วยที่เกิดขึ้นโอเคบางคนนะอาจจะเป็นความรักที่ห่างไกลกันอยากจะมาจดทะเบียนแหละหรือบางคนนะอาจจะจดทะเบียนกันก็ได้เนาะในเดือนนี้นะคะแล้วก็มีในเรื่องของความห่างไกลการติดต่อสื่อสารการง้องแง้งกันระหว่างคุณทั้งสองคนต้องควบคุมในเรื่องของคำพูดแหละนะคะ คำพูดบางอย่างเนี่ยพูดแล้วมันสะใจเรานะคะแต่ว่ามันทิ่มแทงใจเขาเขาเจ็บ ถามว่าคุณเจ็บไหมคุณเจ็บแน่นอนนะคะคำพูดบางอย่างมันสะท้อนไปสะท้อนมายิ่งเขาเจ็บเท่าไหร่เราเจ็บมากกว่า อ่ะสำหรับบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของมือที่สามเนาะความรักที่เป็นหนึ่ง สอง สามนะคะทีเนี้ยก็เลยมีในเรื่องของการยื่นข้อเสนอกัน หรือการรอเวลาที่จะไปเลิกลาเลิกลากันนะคะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักอยู่ก็เป็นไปได้สำหรับบางคน ยิ่งเป็นความรักที่ห่างไกลไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันอย่างเช่นเราทำงานที่จังหวัดนี้เขาทำงานที่จังหวัดหนึ่งเราทำงานที่ประเทศนี้เขาทำงานอีกประเทศหนึ่ง ประมาณนี้นะคะ ก็อาจเราทั้งสองคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันบ่อยขึ้น อ่ะแต่ไพ่ใบนี้มาบอกใจเย็นๆนะคะค่อยๆค่อยๆดู ระวังในเรื่องของคำพูดถ้าอยากกลับคืนกันมาต้องหาวิธี ที่จะประสานรอยร้าวเหล่านั้นให้ได้นะคะหรือเคลียร์กันให้ได้ โอเคความรักมันไม่ได้เป็นตัวที่การันตีความมีความสุขของคุณหรอกนะคะสิ่งที่การันตีในเรื่องของความสุขของคุณมันก็คือตัวของคุณเองนะคะว่าคุณเอา พลังกายพลังใจของคุณไปโฟกัสที่สิ่งใดบางอย่างมันมีเข้ามาแล้วมันก็อาจจะผ่านไปซึ่ง ต้อง ต้องบอกตรงๆว่า สิ่งที่มันสำคัญที่สุดมันคือตัวเรานะคะ เขาเขากับเราก็ต่างคนต่างเกิดมาเนาะ <laughs> เวลาเกิดมาก็ไม่ได้จับมือกันเกิดมาด้วยกันนะคะต่างคนต่างมีชีวิตในแต่ละคน ดังนั้นช่วงจังหวะนี้ใจเย็นได้ให้ใจเย็นแล้วก็ถนอมน้ำใจกันถนอมคำพูดกันนะคะ ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง <laughs> แต่บาดแผลมันก็ถูกทิ้งไว้ทุกร้อยครั้งนะคะไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง อ่ะต่อมามาที่กรกฎ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงเป็นช่วงจังหวะที่กรกฎเองอาจจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะแล้วตัวคุณเองก็ค่อยๆดูว่าคุณจะตัดสินใจยังไงดีนะคะในเรื่องของความรักมันไม่ได้ใช้อารมณ์อย่างเดียวละมันเริ่มใช้เหตุและผลเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับบางคนอาจจะหย่าร้างกันไป แต่ก็ยังอยู่ในช่วงไปไปมาๆกันอยู่นะคะแต่ถามว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เองมันก็ยังคงไม่ชัดเจนกันอยู่ก็มีทะเลาะกันแต่บางคนน่ะยังไม่ได้คบหาดูใจกันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนพูดคุยกันแต่ทีเนี้ยฝั่งทางนู้นน่ะเขาอาจจะยังมีแฟนเขาอยู่ก็ได้หรือว่าการหย่าร้างของเขามันยังไม่ ไม่เด็ดขาดนะคะยังคาราคาซังอยู่อันนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยทีนี้มันเหมือนว่าตัวคุณน่ะมีทางเลือกมีตัวเลือกนะคะที่จะ พูดคุยกับใครเพิ่มเติมนะคะนอกจากคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณแต่ยังไงก็ตามคนที่เข้ามาใหม่ๆอ่ะคุณก็ยังคงจะต้องตรวจสอบอยู่ว่าความรักนี้มันเป็นความรักที่ซ้อนกันหรือเปล่าหรือว่ามันมีทะเบียนเขาจดทะเบียนอะไรไว้แต่เขาไม่ได้บอกคุณหรือเปล่านะ อ่ะบางอย่างก็ต้องใช้เซนส์นะคะใช้แค่ความรู้สึกรักอย่างเดียวมันไม่ได้ อ่ะต่อมามาที่คนโสดคนโสดเป็นยังไงคนโสดในเรื่องเกี่ยวกับความรักอ่ะ เหมือนว่าคุณค่อยๆดู แล้วก็ช่วงนี้คุณก็โฟกัสในเรื่องของการงานนะคะคุณอาจจะเจอคนที่เขาทำงานเก่งแล้วก็อาจจะมี ยศมีตำแหน่งอะไรที่สูงนะคะเป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานเข้ามาแล้วก็ตัวคุณเองอ่ะอยากได้ความรักที่จริงจังไม่อยากคบเล่นๆละอยากแต่งงานอยากจดทะเบียนกันนะคะ โอเคคุณก็มีแนวโน้มว่าเจอเพื่อนใหม่ๆเจอคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วคุณก็เจอคนที่คุณหมายตาหมายใจแต่ช่วงจังหวะนี้น่ะความรักมันมีอะไรที่ยังไม่ได้ดังใจนะคะบางที คนที่ดูดี คนที่คุณคิดว่าเขาดี เขาอาจจะไม่ดีก็ได้ เขาอาจจะมีทะเบียนไว้แล้วก็ได้ หรือเขาอาจจะมีความรักที่มันเป็นความรักซ้อนนะคะ ดังนั้นในโหมดของความรักอะ มีเข้ามา แต่ก็ต้องสแกนเยอะๆ เพราะว่ามันมีแนวโน้มของ รักซ้อนซ้อนเงื่อนเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่ะ ต่อมามาดูในส่วนของ คำแนะนำในไพ่นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ในเรื่องของการใช้จ่ายเงินหรือการชำระหนี้สินนะคะ ช่วงจังหวะนี้ ต้องอึดถึกทนนิดหนึ่ง ต้องใจแข็งนิดหนึ่ง เวลาคุณจะใช้จ่ายอะไร ให้นึกถึงหนี้สินก่อนนะคะ ที่จะต้องจ่ายในแต่ละเดือน ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ บางคนอาจจะเป็นการจ่ายที่ไม่มีจุดสิ้นสุดสักทีเนาะ ผ่อนบ้านอย่างเงี้ยนะคะ มันก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ถามว่าคุณทำได้ไหมทำได้ แล้วก็ช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับลูกคุณเยอะมากขึ้น หรือบริวารสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ เยอะก็ได้ บริวารสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมว ถ้าใครมีลูกเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าเราใช้เกี่ยวกับลูกอะเยอะขึ้นนะคะ รายจ่ายอาจจะมาจากทางนั้น แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่มันตึงๆเหมือนกัน แต่คุณก็ยังสามารถที่จะ balance ได้ มันสามารถที่จะหมุนได้อยู่อะ แต่ว่าห้ามหลุดโผนะ คุณต้องจดให้ดีๆนะคะ อ่า แล้วก็ให้เราระมัดระวังในเรื่องของคำพูด การพูดไม่ชัด การพูดไม่เคลียร์ หรือการด่าทอกัน การพูดจาทิ่มแทงใจกันเนี่ย ซึ่งมันอาจจะเกิดจากเรา หรืออาจจะเกิดจากใครก็ได้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้เนาะ เอ่อ หรือว่าอาจจะเป็นของคนรอบข้างก็ได้ อันนี้ต้องระวัง แล้วก็ในเรื่องของสัญญา กฎหมายสัญญาต้องตรวจสอบนะคะ บางอย่างต้องใช้เซนส์ในการอ่านคน เข้าใจว่ากรกฎเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าในทุ่งลาเวนเดอร์บางทีมันก็อาจจะมีงูพิษอยู่ก็ได้ อ่ะ ต่อมา มาที่ในส่วนของการ์ด Oracle ราศีกรกฎเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบค่ะ ได้เป็นใบนี้ทุกคน Be assertive ขอให้คุณยืนหยัดแล้วก็แน่วแน่ในเป้าหมายของคุณหรือในสิ่งที่คุณต้องการนะคะกำหนด สิ่งที่คุณอยากให้แวดล้อม หรือสิ่งที่คุณต้องการจะเข้าไปอยู่เหล่านั้นนะคะ ขอให้คุณยืนหยัดคือไม่ยอมให้โชคชะตาหรือจักรวาลเป็นคนส่งเรื่องราวเข้ามาให้คุณอย่างเดียว แต่ตัวคุณเองน่ะเป็นคนที่ ควบคุมโชคชะตาคุณเอง และควบคุมจักรวาลของคุณเอง ว่าคุณเลือกที่จะไปอยู่ตรงไหน หรือสิ่งไหนที่ดีที่คุณอยากจะให้อยู่ หรือสิ่งไหนที่ไม่ดีที่คุณอยากจะให้ กำจัดออกไปนะคะ มันเหมือนเราเคลียร์บ้านของเราเนาะ ขยะอะไรที่เรารู้สึกว่ามันรก มันอยู่ไปแล้วมันรกหูรกตา มันทำให้เราคิดไม่ออก หรือมันอยู่แล้วเรารู้สึกมันทุกข์นะ ขยะบางอย่างหรือของสิ่งของบางอย่าง คุณเลือกที่จะสามารถจัดวางสิ่งเหล่านั้นได้ เลือกที่จะเก็บบางอย่างออกไปทิ้งได้ แล้วทีเนี้ย ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรในชีวิตของคุณน่ะ ขอให้คุณแน่วแน่กับมัน แล้วก็ทำมัน โดยที่คุณไม่ต้องลังเลนะคะ คุณน่ะ มีความสามารถที่จะจัดการแล้วก็ทำมันได้ไปถึงเป้าหมายที่สำเร็จของคุณ ที่ผ่านมามันพิสูจน์ตัวคุณแล้วว่าคุณเก่งแค่ไหน คุณสามารถทำมันให้สำเร็จได้เหมือนที่ผ่านมาแน่นอนนะคะ จงมั่นใจในตัวเอง และเลือกสิ่งแวดล้อม เลือกในทุกอย่างที่คุณต้องการอยากให้มีในคุณได้ อันไหนที่ไม่ใช่ตัดทิ้งมันไปนะคะ เลือกอะไรที่มันเป็นพลังบวก คนไม่ดีบางบางช่วงอ่ะ มันถูกโชว์ด้วยการที่เขามาหลอกลวงเขา เขามาทำให้เราเจ็บช้ำ แล้วบางอย่างมันปรากฏขึ้นมาแล้ว เนื้อร้ายชิ้นนี้คุณจะเก็บไว้หรือยังไงนะคะ ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณต้องการ คุณมีอำนาจที่คุณจะเลือกได้ ขอให้คุณแน่วแน่แล้วก็ยืนหยัด ในขอบเขต ที่คุณตั้งไว้ ใครล้ำเส้นคุณจัดการได้เลย ขอให้ราศีกรกฎมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ